เครียดเต็นท์300
เต็นท์300เทียบกับเต็นท์เขาไม่ได้แล้วดิ
ว่ารอบหน้าเอาใหม่
สวัสดีผมติวนะครับ
แหม
แม่สวัสดีครับสวัสดีพี่ตองพี่ตองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนพี่ตอง
นะ
วันนี้เราไปไหน
น่าจะที่เดิม
ที่เดิม
ที่เดิมที่เคยไป
อ๋อ
ตรงไหนเนาะจำไม่ได้ชื่ออะไรไม่รู้
ตรงไหนสวนดาราปะ
เจดารา
อ่า
เจดาราเจดารา
ไปหาเจดารา
คลิปที่แล้วอ่ะทุกคน
ฮะ
ที่เดิมที่เดิมอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะแต่เราไปค้างคืนกันวันนี้
แต่อันนี้
ดูก่อนว่ามันมีที่ให้เราหรือเขามีที่ให้เราหรือเปล่า
ใช่
อาจจะมีคนจองหมดแล้วก็ได้
ถ้า ถ้า
อาจจะ แผนอาจจะ ไปที่อื่นต่อ
แผนอาจจะล่มไง
ทำไมไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
ใช่ไหมแผนอาจจะล่มใช่ไหม
ไม่ล่มหรอกไปที่อื่นเรื่อยๆแหละ หรืออาจจะไม่ได้ค้างก็ได้
ไปหา ใช่
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวจะไปหาที่เขาดาวให้ได้นะทุกคน
เอาแบบให้เราผ่อนต่อใช่ไหมเขาดาวเนี่ย
ฮะ
ของเต็มล้างเลย
ใช่ ให้เราผ่อนต่อ
นี่ยายนั่งนี่หนูนั่งหน้ากับม้า
ไม่นั่นเหรอ โอเค
นั่งคนเดียว
แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก็โดนชัดเอง
อีกประมาณกี่นาทีไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มเดินทางกันนะทุกคน
ปังใคร เมื่อกี้เพิ่งโดนหมด
เดี๋ยวเราไปรอกัน
นี่หนูมีรองเท้าใหม่ด้วย
เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
A few moments later.
ทุกคน วันนี้เราออกสายหน่อยอ่ะ นี่กี่โมงแล้ว8:30ได้เรา ออก8:30นะทุกคน แดดโคตรจ้า น่าไปถึงนู่นน่าจะดำอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆ
คุณป้านามีวานไปรับประตู สวัสดีครับเติมน้ำมัน
ครับ
สวัสดีครับผมติวเติมน้ำมัน B7 5 บาท
ใช่ไหมไม่เจ็ดครับ อันนี้เรา
ได้ B7 20
โอ้ กี่ลิตรอ่ะมี720อ่ะณตอนนี้
ถือตังค์ไว้ลูกไปกิน
โอ้โห200เลย ตอนนี้ทุกคน ดูสิ มีหลายปั๊มไม่เติมกันทุกคนมาเติมปั๊มนี้ <laughs> เต็มเลย น่าจะประมาณ30-40 คันได้ แล้วเราก็รอต่อไปทุกคน นานมาก คือแบบ เรารับบทเป็นคนเฝ้าของทุกคนดูดิ โอ้โหเต็มเลย มีทั้งแก้วน้ำกระเป๋าตังค์น้ำแข็งเต็มเลย เหมือนเราเหงาอ่ะเราไม่มีที่อะไรทำอ่ะดูดิ ว่าเรานั่งชิวๆไปนะทุกคน ก็ถือว่าดีอ่ะ ได้อยู่ที่ร่ม หลังจากแม่งขี่ตากแดดมาเนี่ยตอนนี้เวลา 9 โมง 9:20มาเรามาทุกคน ไปแล้วเราปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเติมเสร็จเดี๋ยวถ่ายใหม่
One eternity later.
รีบลง อยู่ไม่ได้
ร้อนอ่ะ ร้อนจริงๆอ่ะ
หมอแห้ง ชื่อพี่หมดแล้วเนี่ย
มาแล้ว ใช่
อยู่ไปวะ
อ่ะ
เออ
เราไม่อยู่ ทุกคน วาย
เล่นไม่ได้ด้วย
เรามาอยู่ที่สวนเจดารานะทุกคน ที่เดิม แต่เราจะมาเคาน์ดาวน์กันนะ
เออที่ป้ามัน
เหลือดูที่เคาน์ดาวน์กันว่าเคาน์ดาวน์ได้หรือเปล่า ถ้าเคาน์ดาวน์ไม่ได้เราก็ไปที่อื่นนะทุกคน มีกุด <laughs>
สวยมากเลย
สรุป เราได้ที่ทุกคน เราหาที่กางเต็นท์อยู่
ไหนดูดิดูดิ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย
อาตีชาคิดทำไม
อยู่ปลายน้ำเลยเหรอ
ๆ ไปตรงไหนเอ่ยครับดูที่ไปเรื่อยอ่ะ
เดินดูปลายน้ำนี้ก่อน
ไปน้ำนู่นเลยเหรอ
แดดร้อนมากเลย
ใช่แต่ร้อนนะ
ร้อนมากร้อนสิ
ร้อนไหมลูกร้อนไหม
ทำไมจะไม่ร้อนล่ะ
<laughs> ไปเราเดินต่อ
เป็นแล้วปะ
มองไม่เห็นเหยียบหิน
มืดเลย เราใส่เสื้อประกันมาทุกคนเหมือนเรามาขายประกันสิ้นปีอ่ะ <laughs> ไงครับ
ไม่หนูขอลองจับ
ทำไมอ่ะ ไปเราเดินนะ
เอาดูทุกคนมาดิ โชว์เพื่อนหน่อยดิ
โชว์ โอ้ฮิปโปโปเตมัส
พี่เปิด
โอ้นี่คนเยอะอยู่
เยอะดิ โอ้ยน้ำลึกอ่ะ
แต่อยู่ใกล้ห้องน้ำไง
ใช่เราอยู่ใกล้ห้องน้ำ
นั่นไงรถเข็น
นี่ มีร่มด้วยลูก
โอ้ ทุกคนมีร่มด้วย
ตรงนี้คนเยอะนะ
ไปเดี๋ยวเราไปล่าเดินที่กัน
ที่มันรอดที่
ไปล่าที่ เดี๋ยวมีคนมาจอง มีคนเหลือข้ามสะพานไง <laughs> เดี๋ยวข้ามสะพานกันทุกคนดู
นี่มีล็อกนั้นเนี่ย
โอ้
แต่มันร้อน
ฝั่งนู้นเลยเหรอ ไป โอ้น้ำถือว่าลึกอยู่นะ
ได้ตรงนี้ลึก
ใช่
แต่ไม่ลึกมาก
ลึกอ่ะ นี่ ลึกเอาเรื่องอ่ะ กลัวตกอ่ะ
เพราะตรงนี้มันนี่
โอ้สะพานเหล็กอันตรายอยู่ โอ้โห
มีบ่อ
โอ้โหมีบ่อไม้ไผ่เนี่ย โอ้ยมีบ่อ ใช่ไหมพี่ต่อ
อืม
มีบ่อ โอ้ฝั่งนี้ เต็มอยู่
เจ้าหญิง
ไปล่าที่ โอ้มีท่อนสูงด้วย ผ่าได้ปะ ผ่าไม้ได้ปะ
คือมีคนเขายืนอยู่น่ะ
นะ
มาฝั่งนี้ดิลูก
ฝั่งนู้นเหรอเอาไม่เข้าเนี่ย
ใกล้ๆน้ำหน่อยดิ
ใกล้น้ำก็ได้ปะ
อ๋อนี่มีคนมาดูแล้วเนี่ย
โหกี่คนนะ
คันเมื่อกี้ไงเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ นี่บ่ออะไรพี่ต่อ บ่ออะไร เฮ้ยน้ำมันเขียวอ่ะพี่ต่อ
เลี้ยงปลาด้วยเห็นไหม
ดูดิน้ำมันเขียวด้วย
ไม่มีปลาเลย
โอ้โหปลาอะไรเลี้ยงปลาเลย
ตรงนี้ก็ล่มอยู่
ร่มอยู่เดินไปเรื่อยๆก่อน
เริ่มล่มแล้ว
ล่าที่ เหลือล่าที่อ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็ใกล้ดีเนี่ยแต่ว่ามีเขาดูอยู่มีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำข้ามไปด้วยเหรอ แล้วยังไง
มีที่เขาจะกางเต็นท์ตรงนี้มั้ง
เออเขา
เดี๋ยวเราไปดู
กางเต็นท์เหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
เนี่ยข้างบนน้ำเนี่ย นั่นไง แต่มันเป็นหินเยอะว่ะ
หินเยอะดิ เดี๋ยวเด็กล้มนี่
เป็นหินตรงนี้
เออว่ะ
ตรงนี้ต้นน้ำแล้วเนี่ย
น้ำมันจะแรงหรือเปล่าต้นน้ำอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
โอ้ตื้นนี่
ดูดิ
โอ้แต่มันเยอะนะ
ฮะ
แต่มันชันนะตรงเนี้ย
เหรอ
เออดูดิ เนี่ย เหมือนหน้าผาเลย
เดี๋ยวจะน้ำลึก ดูแล้วลึกนะเนี่ย
โด ขนาดไหนกันเฉียว นู่น ที่บ้านอยู่ ไปตรงนู้นเหรอ
ถ้าตรงนั้นเขาได้อยู่
ขนาดไหนกันเฉียวถ้าโดดลงไปขนาดไหนกันเฉียวเนี่ย ไป มาดูต่อ
ถ้าจะนอนได้เฉยอะตรงนั้นอะได้เงียบดี
นะสุดเลยอะ เดี๋ยวเดินไปสุดก่อน
แต่ถ้าจะเล่นน่ะ ถ้าเผื่อเล่นน้ำด้วยก็อยู่แถวๆนู้นน่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้มันลงได้ลึกนะ
อันนี้มันชันไงหน้าผา
มันสุดแล้วแหละ
สุดอยู่นู่นนะ นี่ เราไปล่าที่ต่อ
น่ะมีเข้ามาอยู่ตรงนั้นไง
ฝูงหลาม
บอกให้เดินมาฝั่งนี้ก่อน เขามาจองกันนะ
เนี่ยจองกันหมดแล้ว
มีที่เล่น คิดเหมือนเราเลย พอเขาจองนั้นนะ
โดดดิ
อยู่ตรงนู้น
โอ้น้ำใสทุกคนดูดิ คิดตะไคร่น้ำด้วย
ไปนะ
โอ้มีปลาด้วย
โคตรเสียวเลยเมื่อกี้เข้ามา มีรถเข็นเข้าไปหยิบรถเข็นแล้วก็ไปให้ติวกับบางเกวุฒิอ่ะ
อะไร
เฮ้ยมีปลาด้วยเหรอ
มีปลาตกปลาเปล่ะ มีลูกปลาด้วยเนี่ย
น้ำ
น้ำใสด้วย
อย่าเข้าไปนะ มันลึกมาก
ตูม โดดดิ
น้ำเขาน่าไว้ใช้อ่ะ
เหรอ ล่าที่ต่อทุกคน ยังไงพี่ดาเล่าสภาพการมาหน่อย
ไฟมันมาถึงตรงนี้เนี่ย
กล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะทุกคน
ไว้ เนี่ยสามเต็นท์เลยเนี่ย
นะ เนี่ยมันไม่แคบไปเหรอ
ไม่แคบนี่ไง
เนี่ย
ตามนี้เลยเนี่ย
เหรอ
ได้สบายเลยเนี่ยสามเต็นท์เนี่ย
เออ เอาไหม
ตรงนี้แหละ
เขาเดินให้เขาบอกเดี๋ยวเขามาเคลียร์ให้ เข้าใจไหมเขาบอกให้เรากาหาที่กางเต็นท์เดี๋ยวเขาจะมาเดินไฟให้เรา เขาถามเราว่ามีปลั๊กอะไรมามั่งก็เราบอกว่ามีปลั๊กต่อมาอันนึง
วาย
ไม่เหนื่อย
วาย
เนี่ยเรียบอยู่
ตรงนี้แหละเนี่ย
สามเต็นท์เรียงเลยเนี่ย
เออ
ต้องรีบเอานะถ้าไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นมาเนี่ย
วอเต็นท์กลางวะ
น่ะขนมาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้คนเนี้ย เห็นไหม
โอ้ยตรงนี้แหละ
ยืนเฝ้าไว้เดี๋ยวไปขนของมา
เอาไปขนมา
ไปเอารถเข็นมานะรถเข็นนะเขาบอกหยิบได้เลย
ผมไม่กล้าเดินหรอกกลัว
มาหนูขอฝากมา
มาเร็วๆ
ไปเอามาลูกหนูจะไปกับป๋าเหรอหนูกลัวไม่ใช่เหรอ
ครับ ได้เหรอไปละ
เอารถเข็นไปขนมาลูก
ทุกคนเดี๋ยวเราขนของต่อ ฮะ
A few moments later.
สวยไหม
งามนะเต็นท์มึงกับกูนะ
Everything Jingle Bell มากเลยทุกคนดูดิ
มึงก็เบลมากเลยอ่ะ
เครียดเครียดเต็นท์300
เต็นท์300เทียบกับเต็นท์เขาไม่ได้แล้วดูดิ
ว่ารอบหน้าเอาใหม่เถอะ
เออรอบหน้าซื้อใหม่ดีกว่า
ต้องซื้อใหม่แล้วแหละ
นี่เต็นท์ใหญ่ใช่ไหม
เออ เต็นท์เรามันเล็กอ่ะ เออ
นู่นเราต้องเต็นท์นู่น
เออชาตินั้นอ่ะ ดีแหละ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเอาของกินมา
อันนั้น
ไปพบ
ว่า
แล้วกล่องแว่นดีกว่าไป
ฮะ อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวให้เอาก็ได้เดี๋ยวเดินไป
เหรอ
หน้าประตูรถขวามือ ขายประตูแล้วอยู่
อ๋อ
ตู
ไม่ปักข้างหลังออกไปข้างหลัง
ไปเลยเหรอ
แล้วแต่จะเดินเที่ยวเดินอะไรก็ได้
เก็บแป้นนะ
เดินเอาแว่นมาเอากล่องแว่นมา
นั่งอยู่ละจานของกู
นะ
แล้วก็ล็อกรถด้วยนะ
ชาละหกอันต้อยเดียว
ครับ โอเคแฮ่
มาเดินไปเรื่อยถือกล้องไปดิ
เชี่ย
เออถือคุยไปด้วยแล้วก็
A few moments later.
บอกก่อนนะทุกคนที่นี่ไม่มีเน็ตนะ ใครหวังจะไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นนะ ฝั่งซ้ายเหรอ เรา
ขี่
ไม่มีเน็ตทุกคน ไม่มีเน็ตเลย
แต่ไม่รู้เครือข่ายอื่นจะใช้ได้หรือเปล่านะถามบอกเขาด้วยเออ
ใช่ ไม่รู้เครือข่ายอื่นจะใช้ได้ป่ะนะ DTAC ล่ม DTAC ไม่มี DTAC ไม่มีนะ น่าจะมีแต่ True เนี่ย 3G อยู่ น่าใช้ได้ ร้อนว่ะ แหม เราก็นึกว่ามันจะหนาวทุกคนเตรียมชุดกันหนาวมาซะเด็บดีเลย
แต่กลางคืนก็หนาว
<laughs> โหร้อนแดดจ้าเลย
ร้อนน่ะดิวันนี้
เออเดี๋ยวกลางคืนก็หนาว ดูสะพานดิทุกคน สวยนะ เนี่ยวิวอะ ร้อนว่ะ ทุกคน
ก็ต้องเลือกสี
มันเป็นเวลาเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากทุกคน
นี่แล้วก็ทาไปหนึ่งรอบ แล้วก็เลื่อนมานี่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ 2:01 อาจจะยาวนาน
นี่49 แล้วเนี่ย
ฮะ แบตเหรอ แบตเสื่อมเหรอ เนี่ยนะทุกคน เป็นอะไรแบบ โอ้โห เริ่มเต็มแล้วนะทุกคนที่เริ่มเต็มแล้ว น่าจะมี EP 2แหละ งั้น EP แรกก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตรงนี้เหรอนะ